สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วเด้อกับลูกสาวยายลองน้องบุญรอดอิหยังล่ะบุญรอด ฮะ บุญรอดว่าอิหยัง
อืม
อ้ำละหมากหยังล่ะคะ ฮะ มาอิหยัง ฮะ มาอิหยังนี่ ล่ะเคยเห็นบ่ หึ ล่ะเคยเห็นบ่ หึ ล่ะเคยเห็นบ่ หมากอิหยัง
รู้ไปเก็บ
ฮะ หมากอิหยังเกาะ ไม่
มะนาว
มะนาวจักเด็ดมันบ่แม่นมะนาว
ไอไอ
เออ มันบ่แม่นมะนาว
เดาเดา
อืมหมากหยัง ลิ้นจี่เอิ้นกันนะ พูดอะสมแขวไว้ท่าล่ะ ให้ปากแต๊บๆ
จ้า
<laughs> ให้ปากแต๊บๆท่าล่ะ
ปา
ชมบ่
อา
เออ ชมบ่ หึ
อืม
ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ เอาขวดน้องแม่เลย
อา
เอาเอา
โอ เป
ลิ้นจี่นี่มะไฟนี่
ไป
มะไฟ
ไป
มะม่วง ม่วง
จะไปเกา มาไป
เออมะไฟ
อด
มะไฟ
อด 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 อด
มะไฟ
อด
มะไฟ
อด อด
แม่แกะให้บ่ หึ ได้จะเอาอันไหน
เอา
เอาอันไหนครับ อันนี้ อ่า เอาแม่แกะให้จ้ะ
เจ
เดี๋ยวแม่แกะให้เด้อ
มัน
อืม
อะไร
เป็นไง เกย เกย อืม เคี้ยว อ่ะ
อือ
เคี้ยวนี่
เอา
อืมเป็นไร แซ่บบ่ กินห้าลิ้นจี
เอา
เย่
เจ เจ เจ
อืม
เจ
เอาคือบ่เอา หืม
อ้าว
อืม อ้ำตัวเอาไปอ้ำตัว เป็นไร
เจ
บ่บ่กิน <laughs> บ่กินมาส้ม ไปมุมเบิดหน่วยไหม อันแม่ปอกให้เพิ่นคือบ่กินหั่น แต่มุมให้ดังเบิดหน่วย
เตาเตา
โอ้
โด เอานี
มาไฟ
่
มาไฟเว้ากันนะ
ไป
จ้ามาไฟ
นี่
มาไฟ มาไฟครับ
เด
มาไฟ
เจ
แจจังไรอีลูก แจเอาโลด
อุด
แจเอาเลย
เอ เอ
ดีบ่อยู่
เอ เอ เจ
ลิ้นจี
จี
จ้าลิ้นจี
จี
นี่ลิ้นจี นี่ลิ้นจีนะจ๊ะ
ดี
ลิ้นจี
ดี
มาไฟ
ไป
เฮ้ยเก่งจังเลย
เวเวเว
ใครเก่งแท้ บุญรอดเก่ง
เจเจไปไป อุด
เอาไฟ
ไป
ลิ้นจี
เอาเอาตรงนี้ จบ ไป เอ จิบ
อิหยังนี่
เจ
ฮะ
เอ
อันนี้คือหมากหยัง หมากหยัง
แม่ เอะ
ฮะ อันนี้คือหมากหยัง ใช้มาไฟ ใช้อะไรมาไฟ อันไหนมาไฟ ใช้ถือมาให้แม่เบิ่งกันนะอันไหนมาไฟ มาไฟอันไหนเอ่ย ใช้เอามาไฟมาให้แม่เบิ่งกันนะ ใช้มาไฟ ลูกใด
พูด
หน่วยใดมาไฟ
ก็
หืม มาไฟใส่อันไหนมาไฟ แม่บอกเมื่อกี้นี่ อันไหนมาไฟบุญรอด หืมอันไหนมาไฟ อะไรคือมาไฟ
เออ
ใช่ มาไฟมาให้แม่เบิ่งแหน่
เงี้
หืม เอามาไฟมาให้แม่เบิ่งแหน่อันไหนคือมาไฟ ใส่ ใส่มาไฟ ไหนมาไฟ ใส่มาไฟ
กระเป๋า
ว้า
จุด
มาไฟ ไหนอะไรมาไฟ อะไรลิ้นจีลูก อะไรลิ้นจี ว้ายไปมุมเขาบ่จังเลยปอพันปอกเปียกอยู่ มาใส่ ใส่ไว้
เจ๊ มา
ใช่ดี บ่แม่นเด้
เอ
บ่แม่นเด้ตา
ดี
ตา
ไอไอไอ
บ่แม่นอ้าย บ่แม่นอ้าย
มัน
<laughs>
มัน
มัน ผู้ใดขับรถมันมัน แอมบ่ แอม
แล้วแล้วไปแล้วไปรถพ่อที่เจอนั่น ไปแล้ว ยิ้วลึกแล้วว่าไปด่า โอ้ยพุ่งง่ายมันจะไปหมด รถที่มาสอด
ก็บอกในนั้นละ ยางอยู่นี่ก็ เปิดไม่หอดนะ ถ้าเจออักเลยนะ
มือนี่เป็นลำบ้างบ้างสามตัวแล้วตัวนี้โอ้ยว่ากินก็ว่าดัก
มาใช้
เอาอยู่ในส่วนมันแล้ววิธีมันแล้ว
มาจะไป
มันกระทิ้ง
อืม
ว่าดับเนาะว่าบา
แม่จะไป
มานี่แม่นมามากินว่า
มันจะไป เออ
ลืมเลยว่ะ
เอ๊ะ โอ้
โบราณแล้ว
บุญหลังหูแล้ว
จ้า ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้บุญรอดด้วยนะครับไปไหมอาทุจ้าได้แล้วทุจ้า อาทุจ้า ลูกข่อยละตกใจเสียงมอไซค์พี่น้อง <laughs> ตื่นยุบรวด